สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เช้านี้ก็จะขยายเชื้อแบคทีเรียสังเคราะห์แสง หรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ที่ขยายไว้ตรงนี้จะหมดละ เอาไปให้พ่อใหญ่ศรีใช้ในสวน เอาไปหมักกับถ่านไบโอชา เอาไปใส่ต้นมะนาวแล้ว อันนี้ก็จะมีหัวเชื้อพดสิบห้านะครับ แบคทีเรียสังเคราะห์แสง เหมือนเดิม มีไข่ไก่ แล้วก็หัวเชื้อที่ขยายไว้แล้ว ขวดใหญ่ตรงนี้ อันนี้ก็พร้อมใช้แล้วครับ อันนี้พร้อมใช้แล้ว ขยายเป็นหัวเชื้อได้เลยนะครับ ก็มีน้ำสะอาดเตรียมไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขยายเชื้อเลยนะครับ เหมือนเดิมไข่หนึ่งช้อน แล้วก็เติมหัวเชื้อ ประมาณสามช้อน เขย่าให้เข้ากัน ก็ตั้งตรงจุดที่ได้รับแสง ก็รอจนกว่าจะแดง ก็ใช้ได้ นี่คือการขยายเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ